บันทึกแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอก ในเวลาใกล้เที่ยงนะคะ วันนี้มาถอนกล้าจะสังเกตว่ามีหลายคน หนึ่งในนั้นก็มีนี่ด้วยนะคะ อันนี้คือมาเล่นน้ำ เขาคือใคร สกายนะคะ มากวนนะคะมีแม้นมาพอเหลือดอกป๊าดพุ่นนะ
สวัสดีนะแม่น่ะ
สกายนะคะ ได้ย้อนเหรอได้นี่นะอ่ะสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับ ได้จากมัดแล้ว ได้จากมัดแล้วโลกานะ
ได้บ่มัดหนึ่ง
นี่นะคะ ได้หลายมัดแล้ว วันนี้ครอบครัวสกายนี่มาลกเอากาได้ค่ะ แบ่งเดี่ยวกาเพิ่นมีพ่อ ทางกาทางยานะคะจะเผื่อจะได้น้ำก็ไม่ได้บัดนี้ ขี้ตุ่มแล้วเอเละ
น้ำบ่น้ำโทษ
ญาติน้ำเดี่ยว
น้ำโทษ
น้ำจะประมาณนี้ค่ะ น้ำแห้งเลยดิ มีผู้ช่วยแจ๊ดกับป้าบุ๋มนะคะ มาช่วยแม่แหลมวันนี้ พาเว้ากาก็เขียวค่ะเขียวๆนี่คือทั้งหญ้าทั้งกาเด้ เดี๋ยวเอาเสียมมาป้าน นี่นะคะ อยากจะเข้ากล้องมากนะคะในหลานใครก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็แม่กายนะคะ ได้จักมัดแล้วอ้วน
จัก10กว่าแล้ว
นะคะ นี่
ได้สิพ่อให้10นึง
หน้าพ้นพัดเป็นร้อยพุ่นนะ
ดำห่างๆโอ้ยบ่ได้อีกที่เด้อ
นี่ค่ะ
ห่างๆ เอาปุ๋ยมาใส่
โอ้หาก็ได้นาทีเดียวหนึ่งไก่เอ้ยเว้าเพนเหลืออย่างละหอด8 นาที
จักละ
เขาเอ็ดคลิปเลี้ยวพัดมีหอดนาทีไหม
จะเตะมานี้
นี่นะคะ
จะเตะมานี้
กายไปเอาเสียมมาเฮือป้าก่อน มาถือกล้องเฮือป้าเท่าบันนี้ป้าละคุดเท่าก็ถ่ายเอาป้าเด้อ นี่นะคะ
ตากันเลยดิ
สายกล้องเร็วก็จะตาลาย อันนี้ของแม่แหลมนะคะ ลกตั้งแต่เมื่อวานนี้นำ เนี่ยซะ
เอา
อันนี้
เลย
เอาถือกล้องเอาป้าจะป้านขัน เจ้าถ่ายเอาป้าเด้อ ต้องเอสอันแบบนี้ไว้นะคะนี่กั้นน้ำไว้ น้ำเรามีน้อย ให้น้ำไหลไปทางนั้น ต้องได้ทำคันคูไว้
เอาน้ำมา
หญ้าทรายแห้งเด้อมันจะตาลาย
โอเค
คนดูเขาจะตาลายเด้
มือกองตะกง ไม่ได้วิ่งเลย มือกองไม่บัง กูคุยกันตลก
ตกพันละพอดีละกองอย่านะอย่าทำกล้องป้าตกนะ ถ้าทำกล้องตกน้ำนี่คือหมดเลยเด้อาชีพยูทูบเบอร์ ช่วงนี้ไม่มีตังค์ซื้อนะ
ดูมือกล้อง
ยางก็ไม่ได้กรีดมากี่คืนแล้วก็ไม่รู้
มือกล้อง
ทำปานขั้นไว้ก่อน
รักดีๆเด้อ
ดีย้อนอยู่แล้ว
มีมือจับอยู่
เอาไปง่อยอันนั้น มารับจ้างหาเงินซื้อนี่หากล้องอยู่นี่
ผู้ช่วยเจ๊หาเงินซื้อขากล้องนะคะ
มารับจ้างจะแทนนี่แหละจะใหญ่
ได้เงินยายแพมหลายบาทเลยดิ ผู้ซอยนะเป็นพันละได้
หลายบาทก็หมดไปแล้ว
เงินยายแหลมเป็นพันแล้วดิ
ยังค่ะ
เป็นเพลงไหน
ยังไม่ฮอดบ่
โอ้
ฮะ
ย มันเอากระติกน้ำน่ะ
750มาสามมื้อนี้
แม่นบอก ค่อยนึกว่าจะมาสี่มือเลยดิ
สี่มื้อนี่แหละ
ดูปิ้นมาแล้ว ใช่แล้ว
มาค่ะ นี่นะคะ
มันเบิด
อันนั้นคือครอบครัวหนึ่ง
ได้แต่ตัวเลขแล้วเงินนะมือก็เบิด เบิดตั้งแต่ยังไม่ได้นับ
แม่กายนะคะ
หากล้องสักเพลงเลย
อันนี้นะ300ผมได้ประบุมอันถืออยู่นี่นะ
400 300 400 400คนอันน้อยๆดำ
390ผมได้นี่นะ
โอ้พอซื้ออยู่ได้ถือเชือกกันอันนั้นไร
นี่นะคะไม่ได้เวียกแล้วนะ
เบอร์
อยากจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เถียงจะอยู่โน่นนะคะ
จำเป็นไหนไม่ได้จะซื้อจำเป็นไม่หาไม้มันผิดของเขาเอ็นไม้
แต่หมอไม่กล้าไปหมอกลัวผี
นี่ค่อยกล้าแต่ค่อยอันนี้ไม่กล้าไปเปลี่ยนซื้อผู้เดียว
ทำไม
ยาน
ญาติผี คือเถียงจะอยู่ตรงโน้นนะคะ
ย่านผี
ตรงโน้นก็เปียกอยู่แบบนี้นะคะไม่กล้าไป
เถียงไม่ได้ยานได้แต่
อ่ะจ้างป้าแพมไปพาให้พาไปไหม
อ้าวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะบอกว่าจ้างไปให้พาไปไหมบอกไม่เป็นไร ป้าแพมไม่เอาแพงหรอกเอา20 บาท
นี่เป็นเรื่องแล้ว
ที่ปิ่นฝือ นี่นะคะ
โอ๊ย ไปผีเลยอีกแล้ว
ป้าบุ๋มมาอยู่ได้เนาะมืออื่นนะ
มีมา
ตื่นมากก็ไม่เห็น
มี ต้องมาโลกาหลายแล้ว
ตื่นมากเลย
แม่ทอบวางอยู่บอกว่า
ถามเบิ่ง
ได้ไปหาตื้มอีผู้หนึ่ง
มื้อนี้นะแม่ทบนะพาเป่าส่งน้อง
นั่นละ
เลย มันมา มาก็มาก็เฮ็ดขนาดนี้
มาซอยกันอีสกอนมืออื่นนะ
ให้ยากันดีค่ะ
ดำมือหนึ่ง
กันไปหาอัน
ไม่รู้แหละตอนเที่ยงนี้ฉันจะเอาตังค์ให้เลย
จะมัดมือชก
คันเขาแม่กายแล้วเสือไม่ได้ยะไม่ได้ยานได้
ก็หนักแล้ว นักรับจ้างกันก็จะได้เงินหาเบี้ยกันไปแล้ว ยาก็หกคนละมั้ง
เบ้าเพลือยังละหด8 นาทีได้6 นาทีหนึ่งเอาเบื้องกานี่แหละเนาะค่ะเนาะไม่ได้คลิปลงนะคะ คืออยู่แต่ที่นาไม่รู้จะทำคลิปอะไรอย่าเบื่อนะคะซ้ำไม่แหลมดำหน้าแล้วก็เลยไม่ได้เห็นดอกคลิปดำหน้า
อันนี้เอาเอ็ดกับข้าวเขากิน
เอ็ด
ช่วงนี้ก็
ลุง
เป็นสาวเล่บ้านหน้าไปก่อน
โอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวานลองดูไกเธอปลาหอด8 นาทีนี่ยังนาทีหนึ่ง เมียบหนูเอา
นี่
<laughs> เมียบขี้โถม
อันน้ำมาเนี่ยยูหันน่ะ
โจกไหม โจก
เธอแล้ว
อันนอนโจกที่ตุ่มพวกประแพมได้คลิปแล้วไป
เอาน้ำมาเนี่ย
อันนั้นน่ะ
เธอแล้วนะมึง สอรี่นะ
ดูนะดูนะคะดู เพมมานะคะเมื่อวานมาถอนแม่อยากทำคลิปบอกว่าหยุดเลยแม่
ว้าย
วันนี้ไปเขาไปทำเอกสาร
ว้ายเอามาแม่
นี่
ไปโว้ยเรามาหันมาพี่
ก็มาทิ่มมือนี้หรอ
อย่าเอามาเล่นเขาใช้งานอยู่
คนเพื่อนเราไปดิ้นเขาบอกมา
เป็นครึ้มๆนะคะบรรยากาศวันนี้แต่ฝนไม่ตก อยากจะให้ตกมาอยากจะได้น้ำโลก้าอันนี้รอน้ำต่อมาจากภูเขานะคะนี่ คือท่อดำๆนี่ท่อ PE นะคะต่อมาจากภูประพาง น้ำนี่แหละค่ะที่ตอนนั้นเราขึ้นไปต่อกับตาสิงช่วงเกิดเรื่องนะ ขึ้นไปแบบกลัวมากเลยนะตอนนั้นนะ ซื้อนมขึ้นไปกินก็ไม่กล้าทิมฮอดกระป๋องนมเอาคือเบิ้งอองกลับลงมาทิมอยู่บ้านคือเก่า กล่องนมโอ้ยมื้อนั้นคิดอยู่ หลังจะหั่นมามื้อสองมื้อนะคะหลังจากที่แม่แหลมกับตาสิงขึ้นไป2 วัน ตำรวจขึ้นไปเต็มนะคะเราก็เลยคิดโอ้ยโชคดีมากเลยที่เราเก็บกล่องนมมาด้วยนะคะเราเอากล่องนมขึ้นไปกินคือทางตำรวจนะไม่มีอะไรหรอกค่ะแต่ถ้านักข่าวเจอนี่จะเป็นประเด็นให้เขาเลยนะประเด็นข่าวประเด็นอะไรเขาก็จะตามหาว่าใครคือเจ้าของกล่องนม ขนาดนั้นเขายังมาตามหาตาสิงไม่รู้กี่วัน แต่ตาสิงไม่ยอมให้สัมภาษณ์ ก็เลยไม่ได้แสงเลยตอนนั้นเนาะเจ็ด
คุณพ่อเขาจังมาตรวจกระพุ้งแก้มเขาเนาะ
ฮะ
คุณพ่อเขาจังมาตรวจอันดีเอ็นเอกระพุ้งแก้ม ตอนละเห็นกองนมตอนนั้นมั้ง พวกดีเอ็นเอพวก
เธอไปทิ้งกล่องนมที่ไหน
ไม่ได้ทิ้งแต่ว่า ไม่รู้ว่าทำไมได้มาตรวจกระพุ้งแก้ม
เอา แฟนเธอเป็นเจ้าของโทรศัพท์ <laughs> สนุปปี้เธออีกล่ะ สนุปปี้ตามที่แม่แหลมเคยเล่านะคะที่มีคนบอกว่าเป็นของน้องแพรแต่ไม่ใช่นะคะทั้งแจ๊ดทั้งน้องแพรยืนยันว่าสนุปปี้ไม่ใช่ของน้องแพรไม่รู้เพราะสาเหตุนั้นหรือเปล่านะคะแจ๊ดถึงได้ตรวจกระพุ้งแก้มนะคะตอนนั้น ไม่รู้ DNA ได้เนาะกระพุ้งแก้มนะ
ก็หลายคนอยู่ได้ตรวจ
หลายคน ผู้หญิงนี่หลายคนอยู่ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวใกล้จะเที่ยงแล้ว มัดก่อน มัดกาก่อน ได้ฮอด30มัดอยู่บ่เฮา ไม่กล้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เถียงกลัวผีพะนะกลางวันเพิ่นยังกลัวผีเลยคิดเอา เด็กชายอ้วน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ